ปลัดกระทรวงสาธารณสุขปิดการอบรมสุดยอดผู้นำด้านสาธารณสุขหลักสูตรอัศวินรุ่นที่หนึ่ง สร้างผู้นำองค์กรรุ่นใหม่เข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ พร้อมย้ำความสำคัญของการเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นประสบการณ์ช่วยพัฒนาตนเอง องค์กรและเกิดประโยชน์ต่อประชาชน นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานพิธีปิดการอบรมพัฒนาความเป็นสุดยอดผู้นำด้านสาธารณสุขรุ่นที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมมอบโอวาทและมอบใบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จหลักสูตรจำนวน สามสิบแปด คน ที่โรงแรมเฟลิกซ์ริเวอร์แควร์รีสอร์ทจังหวัดกาญจนบุรี โดยนายแพทย์เกียรติภูมิกล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรให้มีความคิดเปิดกว้าง รอบรู้ มีความพร้อมในการเป็นผู้นำ การเปลี่ยนแปลงที่สามารถเผชิญสถานการณ์ที่ยุ่งยากและซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งหลักสูตรฝึกอบรมพัฒนาความเป็นสุดยอดผู้นำด้านสาธารณสุขรุ่นที่หนึ่ง หรือหลักสูตรอัศวิน เป็นการสร้างผู้นำองค์กรรุ่นใหม่ที่มีความเข้มแข็งทั้งด้านร่างกายและจิตใจ มีความกล้าหาญกล้าตัดสินใจ มีทักษะทางสังคม มีความคิดรวบยอด สามารถวางแผนงานอย่างเป็นระบบ ตลอดจนนำพาทีมงานให้บรรลุเป้าหมายขององค์กรได้อย่างมีความสุข ขอให้นำความรู้ทักษะแนวคิดและสิ่งที่ได้เรียนรู้ จากการอบรมไปประยุกต์ใช้ เพื่อปรับปรุงพัฒนาเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ที่มีวิสัยทัศน์ และเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงของกระทรวงสาธารณสุข สร้างสุขภาวะที่ดีแก่ประชาชน โดยขอให้เตรียมความพร้อมอยู่เสมอ หมั่นพัฒนาตนเองให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะจะเป็นประสบการณ์ช่วยพัฒนาความรู้ ให้กลายเป็นความคิดที่เป็นประโยชน์ นำไปปฏิบัติและสอนต่อให้ผู้อื่นปฏิบัติได้ รวมถึงกล้าตัดสินใจบนข้อมูลที่ถูกต้อง ผ่านการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และดูผลกระทบรอบด้าน ซึ่งจะทำให้เกิดวงจรการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ ซึ่งเป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเอง องค์กร และประชาชน ทั้งนี้การฝึกอบรมสุดยอดผู้นำด้านสาธารณสุขหลักสูตรอัศวินรุ่นที่หนึ่ง มีผู้เข้าร่วมการอบรมทั้งสิ้นจำนวน สามสิบแปด คน ประกอบด้วยบุคลากรในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทั่วประเทศ และหน่วยงานภายนอกอาทิ แพทย์จากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ จังหวัดเชียงราย โรงพยาบาลประดังเบซาจังหวัดสงขลา โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี โรงพยาบาลระยองจังหวัดระยอง และหัวหน้างานสำนักกฎหมาย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เป็นต้น